สวัสดีครับ ตอนที่เป็น อี พี สอง นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้นำ หรือว่าหัวหน้านะครับ ก็ในฐานะที่ ตนเองก็ได้ทำงานเป็นผู้จัดการเป็นผู้บริหารมาสัก สามสิบ ปี แล้วก็ผ่านการอบรมทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ การเป็นผู้นำก็ขอถ่ายทอด ง่ายๆประมาณนี้ก่อนนะครับ เบื้องต้นเนี่ยการเป็นผู้นำเนี่ยคือไม่ใช่บอสนะ ผู้นำคือ leader เราจะนำอย่างไรนะครับ เขาบอกผู้นำเนี่ยต้องเก่ง เก่ง เก่งงาน คือรู้จักทำงานก่อน ทีนี้ทำงานไม่ได้คนเดียวก็ต้องทำงานหลายคน ก็เลยต้องเก่งคน เก่งคนเสร็จก็ต้องตัดสินใจ ก็เลยต้องเก่งคิด ก็คือปัญหาการแก้ปัญหาต่างๆ ทีนี้ดูใน ดูใน ใน ใน ในสไลด์นี้นะครับ การประเมินผู้นำ นะ อันนี้เราเป็นมนุษยสัมพันธ์ดีไหม เอาเก่งคนก่อน พูดจาไพเราะไหม นะครับ ยกย่องชมเชยคนอื่นเป็นไหม มีอารมณ์ขันไหม อะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่หนึ่งคะแนนหนึ่งถึงห้านะครับ คะแนนกลางๆก็คือบุคคลทั่วไป เรายังเป็นผู้นำได้ไหม รู้จักควบคุมอารมณ์ พูดจาไพเราะ อ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักบริการผู้อื่นไหม อย่างนี้เป็นต้นนะ นี่เป็นแบบฟอร์ม ต่างๆ สิบห้า ข้อประมาณนี้ ทีนี้ในเรื่องของงาน เรารับผิดชอบมากไหม ฟังสื่อสารได้ดีไหม นะ ภูมิหลังเป็นยังไง มีการแก้ปัญหาความขัดแย้งหรือปัญหาต่างๆได้ดีไหม มีจริยธรรมต่างๆเป็นยังไง อย่างนี้เป็นต้น นะ ส่วนปัญหา เรื่องของผู้นำอีกอันหนึ่งที่ต้องมีก็คือเรื่องของการนำเสนอ เราจะต้องใช้สื่อนะ ใช้ PowerPoint ใช้อะไรต่างๆ พูดจาชัดเจน คุยรู้เรื่องเนื้อหาสรุปตรงประเด็นไหม นำเสนอผลงานต่างๆออกสื่อเป็นไหม นอกจากนั้นยังมีการ ต้องไปงานต่างๆนะครับ งานมงคล งานบวช งานแต่ง เราต้องขึ้นเวทีพูดเป็นไหม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สำหรับหลักธรรมก็เคยพูดไปใน เรื่องก่อนๆ เดี๋ยวจะเอามานำเสนอ อันนี้เอาสักเรื่องหนึ่งก่อน เรื่องทิศทั้งหก ทิศที่ ทิศที่ห้าเนี่ยนะครับ ก็คือเจ้านายกับลูกน้องเนี่ย เราต้องมาก่อนหัวหน้าใช่ไหม เริ่มงานก่อนนาย เลิกงานทีหลังนาย นำเกียรติของเจ้านายไปเผยแพร่ ทำงานให้ดีขึ้น ถือเอาแต่ของที่นายให้ ส่วนเจ้านายก็ต้องมีของพิเศษ มีอะไรแบ่งปันให้ตามวันหยุดอะไรต่างๆ พวกนี้ นะ ส่วนวิธีการตัดสินใจก็อาจจะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาว่า ปัญหาก็คือ เป้าหมายนะฮะ สิ่งที่ต้องการไม่ได้ตามเป้าหมาย สำรวจเสร็จก็อย่าไปกลัวปัญหานะฮะ ก็จะต้องแก้ไขปรับปรุงหรือ ป้องกันอะไรต่างๆนะครับ หาวิธีแล้วก็ทำเป็นแผนงานออกมานะ เครื่องมือก็อาจจะเป็นก้างปลาหรืออะไรต่างๆนะ หาสาเหตุแล้วก็แก้ที่สาเหตุหลัก นะครับ นะหัวผู้นำหรือหัวหน้าหรือผู้จัดการเนี่ยก็ต้องนำทีมนะครับ leader ก็เป็น Leadership อะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องแต่ละทีมก็มีเขาเรียกมีภารกิจต่างๆกัน อันนี้ก็เป็นแบบฟอร์มตัวอย่างเพื่อจะเอานำไปใช้นะครับเพื่อจะนำไปใช้ในการเข้าใจว่าทีมงานเช่นทีมห้าสอทีมติดตั้งระบบลีนอะไรต่างๆพวกนี้นะก็จะต้องมีวัตถุประสงค์เป้าหมายนะ small small group หรือจะเป็นทีมที่ตามโครงสร้างอะไรก็ได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เพราะนั้นสรุปนะครับ จะเป็นหัวหน้าหรือจะเป็น leader เป็นผู้นำเนี่ยจะต้องมีความเป็นผู้นำนะครับ ก็คือเก่งคนเก่งทั้งงานแล้วก็เก่งทั้งคิด เก่งงานก็หมายถึงคล้ายๆกับเก่งเรื่องบำรุงรักษา เก่งเรื่องฮาร์ดแวร์ เก่งเรื่องโลจิสติก เก่งเรื่องวางแผนการผลิตอะไรที่เคยนำเสนอมานะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวกลับไปดูหลักการนิดนึง หลักการที่พูดถึงเนี่ยก็อยู่ในหนังสือนะฮะหนังสือเล่มสีส้มๆที่เคยนำเสนอไปสำหรับหัวหน้างานหรือผู้จัดการเนี่ยก็คือต้องเก่งคนเก่งคิดเก่งงานทั้งสามอย่างเนี่ยนะครับนะทุกทุกระดับเลยนะแต่เก่งผู้บริหารระดับสูงก็ต้องตัดสินใจให้เก่งนะครับเทคนิคอาจจะได้น้อยหน่อย นะครับหลักการบริหารก็คือก็คือเป็นเรื่องของการอะไรวางแผนแต่ละระดับไปแล้วก็จัดองค์กรแล้วก็ leader leading นะครับเป็นผู้นำแต่ละองค์กรไปแล้วก็ควบคุมให้ได้ตามเป้าหมายนะครับอันนี้หลักๆนะก็ประมาณนี้นะครับหรือถ้าเกิดจะไปดูก็ตามนี้นะครับเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า ผู้นำนะฮะที่ผมกดอยู่ตรงนี้นะครับผู้นำหัวข้อที่สามนะครับ ใน Website นะครับในหน้า ในหน้าที่สองนะครับในหน้าที่สองของ Website เนี่ยนะครับหน้า about us ตรงนี้เข้ามาดูก็จะมี YouTube Youtube อะไรให้ดูแล้วก็มี พี ดี เอฟ ไฟล์นะฮะกดเข้าไปดูก็จะเป็นผู้นำตรงนี้เป็นไฟล์นะครับต่างๆเป็น พี ดี เอฟ เราสามารถกดดูได้นะครับก็มีเอกสารแจกให้ฟรีๆสนใจก็ติดต่อมานะครับมีกว่าห้าสิบหลักสูตรร้อยหลักสูตรนะครับก็ตอนนี้ก็ให้ดูก่อนนะฮะว่าเราต้องการในส่วนไหนอยากพัฒนาในส่วนไหนนะฮะ MultiSkill Future Skill ก็ต้องมีหลายๆด้านนะครับครับครับขอบคุณครับ